สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งสำนักพระราชวังเขตพระนครทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีระเบียบวาระเรื่องเสนอเพื่อทราบเช่นรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาการติดตามนักเรียนที่จบการศึกษารายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย เรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเช่นการจัดชั้นเรียนและการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการวางแผนอัตรากำลังบุคลากรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังประกาศจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นรุ่นที่ สิบสาม และปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนเน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบ การแข่งขันนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระดำริใช้กิจกรรมช่วยให้เยาวชนมีสังคมที่ดีได้รับประสบการณ์ที่ดีมีโอกาสแสดงศักยภาพและเห็นคุณค่าของตนเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่เป็นภูมิคุ้มกันทางจิตใจในการดำเนินชีวิตห่างไกลจากยาเสพติดและจากปัญหาสังคมอื่นๆการแข่งขันเปิดโอกาสให้เยาวชนแสดงความคิดสร้างสรรค์ใช้ดนตรีร่วมกับกีฬาคือแดนซ์โซไซหรือการเต้นตามจังหวะดนตรีออกกำลังกายสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและพัฒนาทักษะทางสังคมเช่นการมีมนุษยสัมพันธ์อยู่ร่วมกับผู้อื่นและทำงานเป็นทีม ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ทีมทศพรทันเดอร์เฝ้าถวายเหรียญรางวัลชนะเลิศสมัยที่สองและทีม The Awesome Zoo Thailand เฝ้าถวายเหรียญรางวัลรองชนะเลิศจากการประกวด World Hip Hop Dance Championship สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐอเมริกาโดยพระราชทานเหรียญรางวัลคืนแก่ทั้งสองทีม การแข่งขันแบ่งเป็นสามรุ่นคือรุ่นจูเนียร์รุ่น Pre-Teenage และรุ่น Teenage มีทีมเข้าแข่งขันระดับภาคจำนวน สองร้อยห้าสิบหก ทีมและมีไทยที่ผ่านเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศจำนวน สี่สิบห้า ทีมสำหรับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบ รุ่นจูเนียร์ได้แก่ทีมโอ้ My God จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทีม Pre Teen Age ได้แก่ทีมทศพรทันเดอร์จากโรงเรียนทศพรวิทยาจังหวัดบุรีรัมย์และรุ่น Teen Age ได้แก่ทีม The Awesome Zoo Thailand ทีมอิสระ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปเรือนจำกลางเขาบินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพระราชทานเครื่องมือแพทย์ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์แก่เรือนจำกลางเขาบินและเรือนจำกลางนครปฐมซึ่งเป็นสอนเรือนจำเป้าหมายของโครงการเพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมมีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจระหว่างที่ถูกควบคุมตัวเมื่อพ้นโทษกลับไปสู่สังคมจะได้ประกอบอาชีพสุจริตอย่างมีคุณภาพ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรสาธิตการตรวจรักษาผู้ป่วยผู้ต้องขังที่ป่วยโดยวิธี telemedicine หรือระบบการแพทย์ทางไกลซึ่งเรือนจำกลางเขาบินได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเรือนจำนำร่องโครงการพัฒนารูปแบบที่เหมาะสมของระบบโทรเวชกรรมสำหรับผู้ต้องขังราชทัณฑ์นำระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี ซึ่งเป็นระบบซอฟต์แวร์ที่รวบรวมข้อมูลการรักษาผู้ต้องขังช่วยตรวจรักษาสาธิตทำฟันด้วยเครื่องยูนิตทันตกรรมที่ได้รับพระราชทานตรวจวัดสายตาของจักษุแพทย์โรงพยาบาลราชบุรีและโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสี ที่สถานพยาบาลดันสองทรงเปิดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขที่ได้รับพระราชทานหนังสือและวีดิทัศน์เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพเพื่อให้ผู้ต้องขังมีความรู้เรื่องโรคติดต่อและการดูแลด้านจิตเวช ทอดพระเนตรสาธิตการตรวจคัดกรองการติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยสารในช่องปากของอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำชายหรืออสจรซึ่งผ่านการอบรมทำหน้าที่ช่วยเหลือพยาบาลดูแลสุขภาพผู้ต้องขังเพื่อให้เกิดการเจ็บป่วยน้อยที่สุด โอกาสนี้พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังชายป่วยสามคนผู้ต้องขังและผู้สูงอายุสิบแปดคนจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และนิทรรศการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่เขตเจ็ดและโรงพยาบาลในพื้นที่เขตห้าอาทิโรงพยาบาลราชบุรีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการพัฒนาระบบบริการด้านสุขภาพของเรือนจำสองแห่งได้แก่เรือนจำกลางเขาบินและเรือนจำกลางราชบุรีมีการดำเนินงานด้านสุขภาพของผู้ต้องขังร่วมกันอย่างต่อเนื่องเช่นส่งทีมจิตแพทย์เข้าตรวจทุกสี่เดือนตรวจคัดกรองโรคไม่ติดต่อและโรคติดต่อทุกปี เรือนจำกลางเขาบินดำเนินงานด้านสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขังในด้านต่างๆอาทิด้านการป้องกันควบคุมโรคได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ค้นหาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้านการส่งเสริมสุขภาพมีการอบรมให้ความรู้แก่ผู้ต้องขังนอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านการฝึกอาชีพปัจจุบันเรือนจำกลางเขาบินมีผู้ต้องขังรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก คน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานในงานพระราชทานรางวัล Equestrian Rising Star Award Night สองพันสิบเก้า ค่ำวานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณทรงเป็นประธานในงานพระราชทานรางวัล Equestrian Rising Star Award Night สองพันสิบเก้า ที่สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อผลักดันให้กีฬาขี่ม้าเป็นที่รู้จักแพร่หลายรวมทั้งประกาศเกียรติคุณแก่นักกีฬาขี่ม้าที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมา โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันสิบเก้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้า รวม ห้า รางวัล ได้แก่ประเภท Dressage Jumping Eventing Best Groom และ Best Farrier และพระราชทานรางวัลแก่นักกีฬาดีเด่น Best of the Year รวม แปด รางวัล โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายกสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้ถวายโล่รางวัล Best of the Best ในฐานะที่ทรงเป็นนักกีฬาดีเด่นและทรงคุณค่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทรงนำทีมนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองศิลปะบังคับม้าประเภททีมในการแข่งขันขี่ม้าครั้งประวัติศาสตร์ในทวีปเอเชียรายการ เอฟ อี ไอ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพพัทยา สองพันสิบเก้า เย็นวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพดาบตำรวจชัชวาลแท่งทองผู้บังคับหมู่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาณวัดโพตำบลในเมืองซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่โดยขับรถยนต์เข้าขัดขวางและติดตามคนร้ายจนถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพด้วย นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธกราดยิงณห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน เมื่อวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยได้ตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดต่างๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาดังนี้ นายพลากรสุวรรณรัตน์เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนางชนาภาแสงคอนบุรีนางนริศราโชติกลางและนางสาวอภิสนาภาขันผักแว่นณวัดหนองไผ่ตำบลโพกลาง นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายสรันพงษ์พงษ์ชอุ่มดีณวัดช่องอู่ตำบลจอหอ นายจรันธาดากนสูตรองคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายอำนาจบุญเอื้อณวัดหนองบัวตำบลบ้านโพ นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายวัชรพลพาณิชย์ณวัดสะแกตำบลในเมือง พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายทัศนะหริรักษ์ณวัดดอนขวางตำบลหัวทะเล พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพเด็กชายรัชชานนท์กาญจนเมธีณวัดสามัคคีตำบลในเมืองและพลเรือเอกประวิตรรุจิเทศรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพนายจักรพันธ์ชิพิมายณวัดสะบัวเกลื่อน ส่วนที่วัดตรีทศเทพกรุงเทพมหานครทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาและดาบตำรวจเพชรรัตน์กำจัดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมด โดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ใจนะในระดับผู้กล้า ว่าเป็นผู้กล้าที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ท่าน
ทางนี้เมื่อช่วงเช้าที่อาคารทูปะเตมีกองบินหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาและดาบตำรวจเพชรรัตน์กำจัดภัยที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บพักรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมดอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่บริเวณจุดเกิดเหตุห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นครราชสีมาวัดป่าสัทธารวมและกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองรวมถึงบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีมีเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day เป็นการร่วมแรงร่วมใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กลับคืนมาโดยเร็วทางนี้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานสนับสนุนงานรับบริจาคสิ่งของที่สโมสรร่วมเรืองชัยกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีและศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ประชาชนลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้แทนหน่วยงานและประชาชนจากพื้นที่ต่างๆทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดอาทิชมรมผู้สูงอายุไทยในสหราชอาณาจักรและโรงเรียนนาฏศิลป์ขาบมงคล นำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ